สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันในหัวข้อที่ว่าลูกของเรานะครับจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือไม่นะครับ เด็กคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้หรือเปล่า ตัวชี้วัดคืออะไร เราสามารถจะดูได้จากอะไร จริงๆจะบอกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราดูได้ตั้งแต่วัยเรียน ดูตั้งแต่สิ่งที่เราปลูกฝังเขาตั้งแต่เด็กเลยนะครับ คราวนี้จะให้ดูภาพแบบนี้นะครับ โอเคนะครับลูกเราจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้หรือไม่ ผมชวนคิดตามแบบนี้ครับ สมมุติว่าในการจ้างงานงานหนึ่งนะ หรือไม่ใช่จ้างงานก็ได้ เป็นลูกค้านะครับ ขอให้เราทำอะไรบางอย่างให้ ขอให้บริษัททำอะไรบางอย่างให้ สมมุติเขาบอกว่าเขาจ้างเต็มที่เลย 100% นะครับ คนแรก ทำออกมาน้อยกว่า100คนที่2ทำ100เท่าเป๊ะๆแบบที่สั่งเลย กับคนที่3ทำมามากกว่า100คำถามคือ เราอยากจะจ้างคนไหนทำงานให้เราครับ หรือถ้าเราเป็นลูกค้าเราอยากจะซื้อบริการซื้อสินค้ากับกรณีไหนมากกว่านะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติเราบอกว่าเป็นเรื่องของการ ออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับ product design นะครับ เราบอกไปแล้วว่าสเปคที่เราต้องการอะไรต่างๆเนี่ยคืออะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราต้องการให้ออกแบบคืออะไรบ้าง คนแรกออกแบบมาสเปคต่ำกว่าที่เราต้องการ ฟังก์ชันนั่นฟังก์ชันนี่ขาดดีไซน์ไม่สวยหรืออะไรต่างๆ อันนี้คือทำน้อยกว่า100อีกคนนึงทำมาเท่ากับ expectation เป๊ะเลยนะครับ ต้องการเท่านี้ออกแบบมาแบบนี้เป๊ะเลย ทุกอย่างครบถ้วนไม่มีอะไรที่เป็นที่ตำหนิเลย แต่อีกคนนึงครับออกแบบมา อันแรกครบถ้วน แต่มีอีกแบบอีกแบบอีกแบบให้เลือกด้วย และแต่ละแบบมีความแตกต่างกัน มีลักษณะที่แตกต่างกัน เพื่อให้เป็นออปชันให้กับลูกค้าได้เลือกดูมากขึ้น อันนี้ทำมากกว่า100ย้อนกลับไปถามอีกทีครับว่า ถ้าจ้าง100ระหว่างคนที่ทำน้อยกว่า100เท่ากับ100แล้วก็มากกว่า100เนี่ย เราอยากจ้างใคร แล้วเราคิดว่าใครจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานมากกว่าครับ คือแน่นอนครับเป็นใครก็ต้องอยากได้แบบนี้ มากกว่า100สั่งไปเท่านี้แต่ทำมาเกินแล้วดีมากๆ มีออปชันให้เลือกเยอะมากๆ ดูแล้วใส่ใจจริงจังจริงเต็มๆมากๆ แล้วเกินกว่าที่คาดหวังไว้เยอะมาก เนี่ยครับคือคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน แต่สิ่งที่น่าเสียใจเป็นแบบนี้ครับ เอาเรากลับมาดูบ้านเมืองเราก่อน หลักสูตรประเทศไทย ประถมมัธยมมหาวิทยาลัย ไม่ว่าจะชั้นไหนก็ตามเนี่ย เราตัดเกรดกันเนี่ย มีเกรด 4 เกรด 3 เกรด 2 เกรด 1 นะครับ ถ้าหรูๆหน่อยก็เรียกว่า A B C D หรืออะไรก็ว่าไปใช่ไหมครับ แต่ว่าเกรดเนี่ยก็คือ 4 3 2 1 80% ถือว่าได้เกรด 4 คือดีเลิศ 70% เกรด 3 ดี 60% เกรด 2 พอใช้ 50% เกรด 1 ผ่าน เห็นแล้วมันขัดแย้งอะไรกับข้างบนไหมครับ เราบอกว่าในการจ้างงานลูกค้าสั่งงานหรืออะไรก็ตาม 100% เราต้องการสิ่งที่มากกว่า 100% เป็นใครก็อยากได้อะไรที่มากกว่า 100% แต่ดูระบบการศึกษาสิครับ เขากำลังสอนอะไร เขากำลังสอนว่าได้แค่ 80% ก็ถือว่ายอดเยี่ยมละ 70% ไม่เป็นไรถือว่าดี 60% พอใช้ พอใช้ย่อมาจากพอใช้งานได้ว่าไม่ว่ากัน 50% ผ่านผ่านก็ดีแล้วอย่างน้อยก็ไม่ตก นั่นแปลว่า expectation ของการศึกษาระบบแบบนี้มันต่ำมากนะครับ เราผลิตแต่ละคนออกมาจากการศึกษาระบบนี้เนี่ย เผลอๆเนี่ยเป็นคนที่คิดแบบนี้หมดเลยว่า อ๋อเขาสั่ง100เหรอไม่ต้องทำ100ก็ได้ เพราะที่ฉันเคยเรียนมาทั้งชีวิต 80% ก็ผ่านก็ถือว่าดีเลิศแล้ว และอันนี้ประถมมัธยมมหาวิทยาลัยเนี่ย มหาวิทยาลัยเนี่ยบางทีเนี่ยไม่ใช่แค่ปริญญาตรีด้วยโทเอกเนี่ยจนไปถึงด็อกเตอร์เนี่ย บางทีก็ยังคิดกันแบบนี้ คือสมัยหนึ่งที่ผมเคยเรียนนะครับ ผมเคยถามอาจารย์ผมมันเป็นวิชาเกี่ยวกับพวกโครงสร้าง mechanic อะไรประมาณนี้นะครับ ผมถามว่าในโจทย์ข้อนั้นที่เราทำกันเนี่ยมันเป็นโจทย์ที่ให้คำนวณว่า คานเนี่ยจะต้องวางไว้ตรงไหนถึงจะรับน้ำหนักได้แล้วตึกไม่ถล่มลงมา คราวนี้ผมไปถามอาจารย์ว่า คือถ้าโจทย์ข้อนี้ครับเราทำถูกหมดคำนวณถูกหมดว่าอะไรอยู่ตรงไหนเนี่ยอันนั้นคือถูกต้องเพราะตึกมันจะไม่ถล่ม แต่สมมติผมคำนวณผิดไม่ว่าจะเป็นแสดงวิธีทำผิดหรือตอบผิดหรือตรงไหนผิดก็แล้วแต่เนี่ย มันแปลว่าตึกถล่มใช่ไหมแปลว่าผมไม่สมควรได้คะแนนในข้อนั้นใช่ไหม อาจารย์บอกว่าเฮ้ยคุณจะไปซีเรียสอะไรขนาดนั้นก็ผิดนิดนึงก็ไม่เห็นเป็นไรเลยถ้าคำตอบคุณผิดแต่วิธีทำคุณถูกคุณก็ได้9เต็ม10แต่ถ้าเกิดวิธีทำคุณ ผิดแต่คำตอบคุณถูกคุณก็อาจจะโดนหักมากหน่อยอะไรประมาณนี้ เขาไม่ได้สนใจเลยนะครับว่าตึกมันจะถล่มหรือไม่ถล่มเวลาเป็นของจริงนั่นแปลว่าเรากำลังปลูกฝัง ให้คนเนี่ยหยวนหยวนอะไรก็ได้ง่ายๆสบายๆผิดนิดผิดหน่อยไม่เป็นไรหยวนหยวนไป 80% คือดีเลิศ ถ้าคนแบบนี้ออกไปอยู่ในตลาดแรงงานออกไปเป็นเจ้าของกิจการมากๆมากๆถามว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมกับโลกเรา ก็จะมีแต่คนที่ทำงานน้อยกว่า100เต็มไปหมดเลยเพราะแค่80ก็ดีเลิศแล้ว คราวนี้มาเล่ากันต่อนะครับ ในระบบของ British Curriculum ระบบอังกฤษเนี่ยนะครับอันนี้เราอาจจะคุ้นเคยกันแล้วนะครับจริงๆผมจะเริ่มโชว์ตั้งแต่ Year 9นะครับ9 10 11 12 13แล้วก็1 2 3ด้านบนคือมหาวิทยาลัยนะครับปี1ปี2ปี3ระดับปริญญาตรีหลักสูตรเนี่ยเขากำหนดไว้แบบนี้เลยครับ เป็น ratio ระหว่าง teaching ต่อ self study ในช่วง year 9 10 11เนี่ย teaching 80 self study คือเด็กไป self learning self study ด้วยตัวเองเพิ่มอีก 20% เพิ่มนะครับ เป็นการไปเพิ่ม 80 20 คือ year 9 10 11 ตอนวัยที่เรียน IGCSE year 12 ครับ A-level ปีแรก teaching 50 self study 50 สัดส่วนเท่ากัน เพิ่มเติมเสริมกัน year 13 เนี่ย teaching น้อยลงนะครับ เป็น 40 self studying เป็น 60 นะครับ พอขึ้นมหาวิทยาลัยปี 1 เนี่ย Professor เนี่ยเหลือ teaching แค่ 20 ละ self study 80 และปี 3 ตอนทำ final project เนี่ย teaching คือแทบจะไม่มีเลย self study ค้นคว้าทำทุกอย่างด้วยตัวเอง 100% เด็กที่อยู่ใน British Curriculum นะครับจะถูกฝึกนะครับให้ self study เนี่ย <coughs> เป็นอย่างดีแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งเขาสามารถ self study self learning เป็นได้นะครับ ในขณะที่เนื้อหามันยากขึ้นยากขึ้น เขาก็ยัง self study ได้หนักขึ้นหนักขึ้นหนักขึ้น คราวนี้เวลาเราดู teaching ต่อ self study แบบนี้ครับ ถ้าเราตีความได้ถูกต้องเนี่ย เราจะตีความได้แบบนี้ teaching กับ expectation หรือเราอาจจะเรียกว่า examination ก็ได้ examination คือการสอบ แต่ expectation คือความคาดหวัง ถ้าเราบอกว่า teaching ต่อ self study เป็นแบบหนึ่งเนี่ย แล้ว teaching ต่อ expectation หรือความคาดหวังเป็นเท่าไหร่ เรากลับไปดูตรง year 9 10 11 นะครับ เราบอกว่า teaching ต่อ self study คือ 80 20 ถ้าเกิดเรา let's say ว่า teaching หรือสิ่งที่ครูสอนไปเนี่ย เราตีว่าเป็น100เป็น100%แล้วกัน นั่นแปลว่า expectation น่ะจะกลายเป็น 125 ทันที นั่นหมายความว่าตั้งแต่ IGCSE อะครับ ครูเขาสอนเด็ก เขาสอนไปเท่าไหร่ก็ตามเนี่ย เขาคาดหวังให้เด็กได้มากกว่านั้นตั้งแต่ต้น ทำได้ดีกว่านั้นตั้งแต่ต้น อย่างน้อยคือดีขึ้น 25%พอขึ้น year 12 ปุ๊บนะครับ teaching ต่อ self study 50 50 แต่ teaching ต่อ expectation เนี่ยคือ 100 ต่อ 200 นั่นหมายความว่าสอนไปเท่าไหร่ เขาคาดหวังว่าเด็กต้องได้ 2 เท่านั้น A level ครับ เราจะเจอตลอดเลยว่า เวลาครูสอนอะไรก็ตาม แล้วถ้าเกิดว่าเราบอกว่าเราเอาแค่นั้นเราไปสอบอะเด็กกลุ่มนี้ส่วนมากจะสอบออกมาได้ 4 หรือไม่ก็ต่ำกว่านั้นไปเลย เด็กหลายๆคนอ่ะอาจจะเคยทำได้ค่อนข้างดีนะครับใน IGCSE เก็บ A star เก็บ A ได้เยอะ แต่พอขึ้น year 12 ปุ๊บเนี่ยคะแนนร่วงเลยครับ เพราะว่าเขายึดแค่สิ่งที่ครูสอน ครูสอน100 expectation ที่เขาทำได้คือ 100 มันก็เลยได้แค่ครึ่งเดียว เพราะความคาดหวังที่แท้จริงคือต้องได้ 200 ครับ พอ year 13 คือ 100 ต่อ 250 พอเป็นมหาวิทยาลัยปี 1 เนี่ย teaching 20 self study 80 เนี่ย ครูสอน100เนี่ย ความคาดหวังคือ 5 เท่านะครับ 500 ความคาดหวังคือ 5 เท่าคือ 500 เพราะฉะนั้นไปถึงปี 3 วันที่กำลังจะจบปริญญาตรีนะครับ ครูไม่สอนแล้ว แต่ถ้าเรายังพยายามจะตีว่ามันคือการสอน 100%เนี่ย นั่นหมายความว่า expectation คือ unlimit คือ infinity เพราะฉะนั้นเด็กที่จบปริญญาตรีที่อังกฤษเนี่ยครับ อยู่ในระบบ British Curriculum แบบถูกต้องเนี่ย มันจะไม่มีคำว่าสอนร้อยแล้วทำร้อย มันจะมีแต่ว่าทำยังไงให้มากที่สุดมากที่สุดและมากขึ้นไปเรื่อยๆ เพราะตั้งแต่วันที่จบปริญญาตรีเนี่ย expectation คือ infinity เข้าไปแล้ว งั้นถ้าจบมาในระบบนี้นะครับ ในสังคมในโรงเรียนในมหาวิทยาลัยที่ถูกต้องเนี่ย จ้างร้อยเนี่ยเราคาดหวังทำงานมากกว่าร้อยได้เลย เคมบริดจ์เคยพูดประโยคนึงนะครับ เขาบอกว่าสอนร้อย ทำได้น้อยกว่าร้อยเอ้ยสอนร้อยทำได้มากกว่าร้อยเรียกว่าฉลาด สอนร้อยทำได้ร้อยอันเนี้ยปกติ แต่ปกติเขาก็ไม่ค่อยต้องการหรอกเขาต้องการฉลาด แต่สอนร้อยได้น้อยกว่าร้อยเนี่ย อันนี้เรียกว่าโง่ เขาพูดคำนี้เลยครับ เขาบอกว่าโง่ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่จะบอกคือ เวลาเขาสอนอะไรหรือครูสอนอะไรเราอะครับ เราเอาแค่ไหน เราไปมากกว่านั้นไหม แล้ว mindset ตรงนี้เนี่ยมันจะพาเราไปสู่วันที่เราทำงาน บางคนบอกอ๋อไม่ผมทำงาน ผมจะไปเป็นเจ้าของกิจการเรื่องเดียวกันครับ ไปทำงานเนี่ยคือเจ้านายจ้างคุณ ไปเป็นเจ้าของกิจการคือลูกค้าจ้างคุณ มันมีคนจ้างคุณทำงานอยู่ดี คุณจะทำน้อยกว่าร้อยทำแค่ร้อยหรือทำให้มากกว่าร้อยและมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ผมไม่ได้บอกนะครับว่า ถ้าเราอยู่ไทย curriculum แล้วเราจะล้มเหลว คือแน่นอนว่า British Curriculum เนี่ย <coughs> หลักสูตรสร้างมาเพื่อสอนเราให้ทำมากกว่าร้อยไทย curriculum เนี่ย โดยโครงสร้างของมันอาจจะทำให้เด็กหลาย ๆ คนพอใจว่า 80%ก็ถือว่าพอแล้ว คือถือว่าดีเลิศแล้ว แต่เด็กที่ประสบความสำเร็จจากหลักสูตรไทยก็มีครับ เพียงแต่เขาต้องคิดได้ เขาต้องคิดได้ว่าแค่ได้เกรด 4 มันไม่พอ แค่ได้เกรด 4.0 เนี่ยมันไม่พอ มันทำอะไรได้มากกว่านั้นไหม มันเรียนรู้ได้มากกว่านั้นไหม มัน self learning self study มัน progress ได้มากกว่านั้นไหม ถ้าเขาทำได้มากกว่านั้นน่ะเขาอยู่ระบบไหนก็ได้ ในทางตรงข้ามถ้าคุณอยู่ British Curriculum แต่คุณบอกว่าก็ไม่เห็นต้องสนใจเลย ก็ครูสอนเท่านี้ก็เอาเท่านี้แล้วก็พอผ่านไปวันๆเนี่ย สุดท้ายคุณภาพคุณอ่ะมันก็เท่าๆกับหลักสูตรใน undeveloped country นั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับสิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็คือให้คิดถึงความเป็นจริง ให้คิดถึงความเป็นจริง ลูกเราจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานไหมอ่ะมันต้องคิดโลกแห่งความเป็นจริงก่อน ถ้าโลกแห่งความเป็นจริงคือ จ้างร้อยน้อยกว่าร้อยตกงาน จ้างร้อยเท่ากับร้อยทำงานเท่ากับร้อยคนทั่วไป จ้างร้อยทำมากกว่าร้อยแล้วประสบความสำเร็จ ถ้าโลกความเป็นจริงเป็นแบบนี้ โลกแห่งการเรียน โลกแห่ง mindset ที่คุณพ่อคุณแม่ปลูกฝังเขาตั้งแต่วันนี้ก็ต้องเป็นแบบนี้ครับ คุยกับเขาว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้เต็มที่หรือยัง ถ้าเต็มที่แล้วไปได้มากกว่านั้นไหม เราจะไม่คุยกันว่าผ่านก็พอแล้วลูก แค่นี้ก็ได้แล้วลูก พอแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะกว่านี้แล้ว เราไม่คุยกันแบบนั้นทำให้เขาลงมือทำเต็มที่ทำให้เขาลงมือทำ100%ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ ถ้ามันน้อยกว่าที่คาดหวังไว้ก็เรียนรู้แล้วก็ทำใหม่ แค่นั้นเองครับนะเรามาปลูกฝัง mindset นะครับ ให้เด็กเนี่ยเป็นคนที่ทำให้ดีที่สุดถึงที่สุด แล้วก็เกิน expectation อยู่เสมอ ถ้าทำได้แบบนี้เรามั่นใจได้เลยว่าไม่ว่าตลาดแรงงาน หรือว่าการเป็นเจ้าของกิจการ หรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาประสบความสำเร็จในชีวิตได้แน่นอน เริ่มจากการปลูกฝัง mindset ที่ถูกต้อง แล้วก็ไม่เกี่ยวกับ education system นะครับ ใน British Curriculum เราอาจจะโชคดีกว่าเพราะโครงสร้างสร้างมาแบบนั้น แต่ถ้าเราทำตัวตรงข้ามมันก็ไม่ได้อะไร ระบบไทยที่ปลูกฝังกันมาว่า 80%ก็ดีเลิศแล้ว 50%ก็ผ่านก็พอใจแล้วเนี่ย ถ้าเรามี mindset อีกแบบว่าเราสู้เต็มที่เนี่ย เราก็ประสบความสำเร็จได้เช่นกันนะครับ ระบบเป็นตัวช่วยแต่ไม่ใช่ทุกอย่าง มันอยู่ที่ตัวเราเองด้วยว่าเราทำตั้งใจแค่ไหนนะครับ ก็ฝากไว้นะครับ เล่าให้ลูกๆ และเล่าให้เด็กๆฟังนะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณมากครับผม